สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยนะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราครับก็ไปที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลิปนี้จัดไป3คู่ครับมีฟุตบอลหลายรายการน่าสนใจนะครับเอาเนชั่นลีกก่อนครับลีก A กลุ่ม 4 นะครับเวลา 01:45 ครับเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับออสเตรียครับเดนมาร์กเนี่ยชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโครเอเชียมา 0-1 นะครับดูแล้วน่าจะยังจัดเต็มต่อไปนะครับเปียฮอยเบียกคริสเตียนอีริกเซนนารุกอย่างมิเกลดามสกาดยูซุฟโพเซนครับฝั่งของออสเตรียชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฝรั่งเศส 1-1 นะครับดาวิดอาราบ้าถอนตัวไปแล้วนะครับถือว่าน่าจะยวบไปเยอะครับตัวหลักๆมีมาเซลซาบิเซอร์อันเดสไวมันมาโกอานาโตวิชเกมแรกที่เจอกันเดนมาร์กบุกชนะ 2-1 แฮนดิแคปเปิดมาให้เดนมาร์กเป็นต่อนะครับผมว่าเดนมาร์กเนี่ยคงไม่อยากแพ้คาบ้าน 2 เกมติดนะครับเจอกับออสเตรียที่ไม่มีอาราบ้าด้วยครับน่าจะยวบไปเยอะคู่นี้เชียร์บอลต่อเดนมาร์กระบบดีกว่านะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูครับส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับฝรั่งเศสจะเปิดสตาร์ดเดอฟรองก์เจอกับโครเอเชียครับฝรั่งเศสของดิเยเดชองยังไม่ชนะเลยครับเสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกเสมอออสเตรีย 1-1 ผมเดาว่าผู้เล่นสำรองในเกมกับออสเตรียจะกลับมาเป็นตัวจริงเกือบทั้งหมดนะครับไล่ตั้งแต่เรื่องราบิโอนมาติโอเกวนดูซี่แนวรุกอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับรวมไปถึงวิซัมเบนเยดแดนะครับฝั่งของโครเอเชียชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกชนะเดนมาร์ก 1-0 ครับก็มองคล้ายๆกันนะครับตัวสำรองนัดที่แล้วอย่างโดมากอยวีด้าในเกมรับตรงกลางมาติโอโควาซิชลูก้าโมดิชพวกนี้น่าจะกลับมาครับเช่นเดียวกับเกมรุกอย่างโยซิปเบลคาโลนะครับเกมแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านโครเอเชียครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ฝรั่งเศสเป็นต่อเอาง่ายๆที่ผ่านมา 3 นัดฝรั่งเศสไม่เอาอะไรเลยครับผมว่าเดอะชองคงอยากชนะสักนัดหนึ่งในช่วง 4 เกมแรกในเนชั่นลีกนะครับดังนั้นเกมนี้เล่นในสตาร์ดเดอฟรองก์ดูแล้วคงกำชับลูกทีมแล้วก็จัดเต็มนะครับมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูคู่นี้เชียร์บอลต่ออย่างฝรั่งเศสครับ ปิดท้ายเวลา 01:00 นะครับอันนี้เป็นเกมสำคัญครับฟุตบอลโลกเพลย์ออฟระหว่างโซนนะครับออสเตรเลียครับอันดับ 5 จากโซนเอเชียจะเจอกับเปรูอันดับ 5 จากอเมริกาใต้นะครับคู่นี้เล่นกันที่กาตาร์สนามกลางครับออสเตรเลียเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะ UAE มา 2-1 นะครับมีตัวเล่นต่างชาติหลายคนครับทั้งอารอนมอยที่เล่นในเซี่ยงไฮ้ในจีนนะครับมีแจ็คสันเออร์ไวครับกับซังเปาลีฮัดดินรุสติกนะครับจากแฟรงก์เฟิร์ตกองหน้าเป็นตัวเล่นในประเทศนะครับแมทธิวลิกกี้จากเมลเบิร์นครับเจอกับเปรูที่หลังจากจบคัดบอลโลกอุ่นเครื่องเอาชนะนิวซีแลนด์ 1-0 นะครับมีเรนาโตทาเปียจากเซลตาบีโก้มีคริสเตียนกูเอวานะครับที่ไปเล่นในซาอุบิกเตอร์โยตุนครับตัวเก่าข้างหน้าเป็นจาลูก้าลาปาดูล่ากองหน้าจากเบเนเวนโตนะครับเจอผลล่าสุดคือบอลโลก 2018 ครับในรอบแบ่งกลุ่มปรากฏว่าเปรูชนะ 2-0 แต่ก็ตกรอบด้วยกันทั้งคู่นะครับแฮนดิแคปเปิดมาเปรูเป็นต่อคือเอาละโดยทรงบอลเนี่ยเขามองว่าอเมริกาใต้ดีกว่าในโซนเอเชียแน่ครับยิ่งเกมนี้แต่ว่าถ้ามองถึงสภาพแวดล้อมเล่นที่กาตาร์ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบบอลเปรูอาจจะเป็นบอลเทคนิคบอลเร็วนะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศเป็นของออสเตรเลียครับดังนั้นดูแล้วผมว่าออสเตรเลียสู้ได้สบายครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมเชียร์ออสเตรเลียครับมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน 90 นาทีอาจจะต้องมีต่อเวลานะครับคู่นี้เชียร์บอลรองอย่างออสเตรเลียครับสรุป 3 ทีมนะครับบอลเป็นต่อชอบเดนมาร์กและฝรั่งเศสและบอลเป็นรองชอบไปที่ออสเตรเลียนะครับเหมือนเดิมครับร่วมสนุกกับเราที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ